User ครับ อันนี้ผมต้องขอพูดก่อนเลยนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ user เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ทิ้งท้ายก่อนไปเพราะเดี๋ยวพี่ยุมต้องไปเตรียมตัวอีกนะครับ เดี๋ยวจะไปงานไม่ทัน สวัสดีครับน้องตาล สวัสดีครับผม สวัสดี VIP น้องหมงมงด้วยนะครับผม น้องสำลีแมน น้องมิน น้องโนเนม น้องน็อตนะครับผม ไอ้น้องต้นขอบคุณมากครับ น้องโค้ดด้วยครับผม สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับฮาซิม User ครับ User เคยไปในสถานที่ที่ คุ้นเคยอยู่ทุกวันไหม คุ้นเคยอยู่ทุกวันแต่ว่า มีบางครั้งเนี่ย ที่ว่า มันไม่คุ้นเคยอ่ะ เคยไหมเคยไหม ไปยังสถานที่แบบคุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยอ่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ user ต้องขอพูดอย่างนี้เลยว่า เดี๋ยว user มีคนทักมาหลังไมค์นะครับก็ถามว่า เนี่ย นะเนี่ย พี่ยมทำไมวันนี้พี่ยมกลับมาจัดเร็วคืออย่างนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ย จริงๆแล้วนะครับผมมีนัดวันนี้มีนัดทั้งวันเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ตอนแรกเนี่ย พี่ยมไปทำงานนะครับแล้วก็มีนัดกับ พวกกันคนหนึ่งไม่บอกแล้วกันว่าใครนะมีนัดกับคนคนหนึ่ง กลุ่มหนึ่งไม่ใช่คนเดียวกลุ่มหนึ่งเสร็จแล้วทีเนี้ยคือพี่เนี่ยทำงานแบบมันเกินเวลาครับทำไปถึงเที่ยงแล้วก็เราก็จริงๆเราก็ผิดอะนะ แต่ว่าคือพี่ปิยมเป็นประเภทว่าถ้าระหว่างทำงานอยู่เนี่ย แล้วมีคนแบบว่า โทรมาจิกโทรมาอะไรเงี้ยพี่จะทำงานไม่รู้เรื่อง และไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำอย่างนี้ พี่ก็ จะจิกทำไม โอเคอะไม่รับ เสร็จแล้วทีนี้พี่ก็รีบขับรถออกจากเซ็นทรัลพระราม2นะครับยังไปที่หมาย ปรากฏว่า เขาก็โทรมาอีกพี่บอกพี่กำลังไป เขาก็ถามว่า สรุปจะไปไหมสรุปจะมาไหมเนี่ย บอกโอเคไม่มาก็ได้ไม่ไปก็ได้จบ วางหูเลย แล้วพี่ยมก็เลยรีบกลับมาบ้านแล้วก็กลับมาจัดรายการดีกว่า คงจะผิดที่พี่ยมผิดเวลาด้วยเลยนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสอะไรละช่างมันเถอะ ต่อนะ user ครับวันนี้ขอเรื่องอาจจะสั้นสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เขาเริ่มพิมพ์ข้อความมากันแล้วนะครับแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะ เพื่อนๆรวมตัวจะครบแล้ว เดี๋ยวเอางี้ผมเล่าเต็มที่ก่อนเลยเรื่องหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เป็นคืนนี้ดึกๆแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ user ไม่ว่ากันเนาะ โอเค user ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กแถวบ้านพี่นี่เองนะคืออย่างที่รู้กัน user ว่าลูกน้องพี่เนี่ยลูกน้องที่พี่คอยเหมือนกับใช้งานได้ครับเป็นพวกสกอยพวกเป็นพวกแวนเนี่ยเยอะ นะแล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าพวกเนี้ย มันจะมีประมาณ 2-3 กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่อย่างพวกเล่นยาอะไรพวกเนี้ยพี่จะไม่ยุ่ง แต่ไอ้กลุ่มแค่อย่างกินเหล้าอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเงี้ยพี่ก็ดูแลได้เพราะว่ายังคอยชี้ทางเขาได้อยู่ ต้องพูดอย่างนี้ครับว่ายังคอยชี้ทางเขาได้อยู่ ทีเนี้ย user เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันก็เกิดขึ้นกับที่ว่ากลุ่มลูกน้องพี่กลุ่มเนี้ยนะครับเขาชื่อเจ้าชิป นะคือเป็นสองคนพี่น้องฝาแฝด ชิปกับมัง เคยดูในการ์ตูนไหมครับไอ้การ์ตูนกระรอกจมูกดำๆที่สองตัวตัวหนึ่งแบบใส่หมวกตัวนึงไม่ใส่เสื้ออะไรเงี้ยชิปมังชิปเดลอะไรเงี้ยครับแต่นี่คือชิปมัง ผมก็ไม่รู้ว่าแม่มันตั้งจากโซนไหนนะครับเอาสมองส่วนไหนคิดแต่ก็โอเคช่างมันเถอะ ไอ้เจ้าสองคนเนี่ยครับวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปกติเขาจะต้องกลับบ้านเนี่ยในซอยกระซ้าขาวใช่ไหมครับ แล้วก็คือว่าปกติทุกวันอ่ะกลับดึกแค่ไหนก็ไม่เคยเจออะไร นะครับต้องบอกว่าไม่เคยเจออะไร เขาก็แบบเฮ้ย ทุกวันก็คืออย่างเงี้ยทุกวัน จนมีวันหนึ่งครับวันนั้นเนี่ยสะพานข้ามคลองหมาหอนเนี่ยครับมันปิด นะคือเขาจะมีเวลาปิดเพื่อซ่อมแซมของเขา ไอ้สองตัวเนี้ย เขาก็บอกเอ้ยพี่เอาไงอ่ะ เขาบอกเอ้ยไม่เป็นไรเลยมาแล้วก็เดี๋ยวเราตีออกนี่ก็ได้ ตีออกเข้าทางชีพะขาวก็ได้ บอกเฮ้ยเขาไม่ได้ จำไม่ได้เลยแต่ก่อนมีเรื่องไว้อ่ะแล้ววันนี้แบบพวกแม่งรอดักล่อเราแหงเลย ขืนเข้าไปได้เละว่ะ บอกเออจริงว่ะเอาไงวะ เฮ้ยอ้อมเลยพี่แล้วถามอ้อมไหนอ่ะคือสองคนมันนะครับก็คุยกันเองแบบ เฮ้ยอ้อมงี้ดิพี่ อ้อมไหนอะมั้ง ออกนู่นเลยออกข้างนอกเลยแล้ววิ่งไปตัดเข้าตรงไอ้นี่ตรงหน้าบ้านแพ้วมันจะมีไอ้ทางเข้าตรงนู้นน่ะ บอกเฮ้ยมืดไตหาเลยนะมึง เฮ้ยมืดไตหาเลยนะเว้ย เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกเชื่อเหอะปลอดภัยพี่ บอกเอาไปก็ไป มันสองคนครับก็คือซ้อนมอไซค์กันนะครับตีออกพระรามสองนะครับแล้วก็มันจะมีช่วงที่อย่างยูเทิร์นใต้เพื่อเข้าใต้สะพานเพื่อเข้าทาง บ้านแพ้วใช่ไหมครับมันจะมีเขาเรียกวัดอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ มันเข้าไปมันจะไปเชื่อมกับทางกระซาขาวได้ มันก็ขับเข้าซอยนั้นนะครับตียาวไปเลยวืดสองคนมันไป ทีเนี้ยแถวนั้นมันจะมีพวกนากุ้งนาไอ้พวกวังกุ้งวังอะไรเงี้ยครับอยู่เยอะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ถามว่าน่าตื่นตาน่าตื่นใจก็คงประมาณนั้น มันก็โอเคตีรถไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยทีเนี้ย ไอ้มังเนี่ยครับไอ้คนน้องเนี่ยนะ มันก็บอกว่าเฮ้ย พี่ เห็นอะไรข้างหน้าป่ะน่ะ อะไรวะ น่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นอะไรป่ะ บอกเห็นเลยวะ นั่นไง อะไรวะน่ะ เฮ้ยจอดลงไปดูหน่อยดิ อะไรวะ ก็คือพอเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ user มันปรากฏเป็นลักษณะของเด็กอะ user เป็นเด็กผู้ชายนะครับผมนะเพราะไม่มีหน้าอกนะครับเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆนะครับสูงสักประมาณ น่าจะสัก ไม่เกินหนึ่งไม่เกิน1 เมตรนะครับตัวเล็กๆแล้วก็กำลังโดดลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็โดดขึ้นมาอยู่ ตอนนั้น user ตีสอง ตีสองไม่ใช่บ่ายสองครับเด็กจะได้มาเล่นน้ำตรงนี้ ไอ้สองคนนี้มันก็ตะโกนถามแบบเฮ้ย ไอ้น้องทำอะไรวะ เขาถามไอ้น้องทำอะไรวะ เด็กก็เงียบแล้วก็โดดลงน้ำหนีไป ทีเนี้ยเด็กอ่ะมันทิ้งเป็นเหมือนลักษณะ มัน ผมจะชี้ไงดี user มันไม่ใช่แหวนนะ user แต่มันเป็นเหมือนหัวไม้เท้าอะ ที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นทองเหลืองไงแล้วตรงปลายมันมีเหมือนเป็นอัมพันธ์สวยๆแล้วนะมีเหมือนกับแมลงหรืออะไรสักอย่างอยู่ข้างในนั้นน่ะ ไอ้นี่มันเห็นมันก็เก็บขึ้นมาแบบ เอ้ย สวยดีว่ะ เอ้ยไปยุ่งของเด็กมัน เอ้ย แมงว่ายน้ำเล่นไปไกลแล้วกูเอาเลยแล้วกันมันก็เก็บใส่กระเป๋ากางเกงอะ แล้วก็ขับออก แล้วบอกเฮ้ยมึงไปยุ่งของเด็กมันไหมวะ เอ้ย เด็กกล้ามาเอาจะเตะให้กิ้งเลย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อ ทีนี้ user ในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ ทางมันค่อนข้างมืดนะแต่คือไฟหน้ารถก็ทำให้มองเห็นอะไรมากพอสมควรแสงจันทร์ก็ทำให้มองเห็นมากพอสมควร อยู่ๆใน user มันมีอะไรสักอย่างเนี่ยครับกระโดดตัดหน้ารถแล้วก็ลงน้ำแบบจ๋อม เขาก็ถามเฮ้ย มังเห็นเลยเปล่า ไม่เห็นพี่ เฮ้ยนั่นอะไรตัวอะไรวะ บอกสงสัยตัวเงินตัวทองมั้งพี่ เพราะแถวนั้นตัวเงินตัวทองเยอะมากตัวเหี้ยครับเยอะมากบอกแม่งตกใจหมด แล้วก็เตรียมที่จะขับต่อ แต่ทีนี้ user รถสตาร์ทไม่ติด คือพอจอดตรงนั้นใช่ไหมครับมันจะรถมีคลัตช์พอปล่อยคลัตช์เนี่ยมันจะดับ พอสตาร์ทอีกทีเนี่ยสตาร์ทไม่ติด มันสองคนก็ยืนคุยกันแบบ เฮียรถเป็นไรวะ บอกไม่รู้อะมองเปิดโช้คดิ ก็เปิดโช้คลองกระทืบมันก็ไม่ติดทำไงก็ไม่ติดยังไงยังไงยังไงก็ไม่ติด แล้วในขณะที่มันคุยกันอยู่ไง user แบบ เฮีย แล้วเอาไงอะ บอกเอาไงก็เข็นไงมึงกับกูเปิดไฟหน้าแล้วก็เข็นไปเรื่อยๆอะ โอ้แม่งกว่าจะถึงบ้าน นี่ไงพากูมาอีกทางเป็นไงล่ะ กูบอกแล้วฝ่าไปไม่วิ่งกระทืบไม่ทันหรอกหาเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ทีหลังนะมึงนะพลุบ คืออย่างเงี้ย user คือแบบ ทีหลังนะมึงนะแล้วอยู่ๆครับตัวคนพี่เนี่ยครับเหมือนกับโดนกระชากอ่ะคือแบบถอยแบบวุบแล้วก็พลุบลงน้ำไปเลยอ่ะ คือพลุบไปต่อหน้าต่อตา แล้วสักครู่นะครับไอ้ตัวไอ้ชิปนะครับมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็พยายามจับหญ้าบริเวณนั้นปีนตัวเองขึ้น ไอ้คนน้องเนี่ยก็มองลงไปแบบวิ่งไปช่วยพี่ใช่ไหมครับก็เอามือไปจับแขนพี่แล้วก็ดึงขึ้นมา พอจังหวะดึงขึ้นเนี่ยสิ่งที่เห็นครับ user มันเป็นลักษณะของเด็กคนเดิมไอ้เด็กคนเมื่อกี้ นะครับอยู่ในน้ำตรงนั้น แล้วก็คือในลักษณะที่เป็นเด็กปกติทุกอย่างนะไม่มีแยกเขี้ยวตาแดงไม่มีนะครับคือเด็กธรรมดา แต่คือแรงเยอะมากแล้วก็จับขาไอ้ชิปนะครับนะเพื่อดึงลงไปในน้ำ คิดเอา user ผู้ชายสองคนอ่ะคนหนึ่งโดนดึงขาเนี่ยและจับหญ้าไว้ได้แล้วพยายามดึงตัวเองออกมาได้เนี่ยแต่คือเหมือนกับยิ่งดึงตัวเองยิ่งไหลลงไปอ่ะ คือยิ่งดึงยิ่งไหล user พยายามยื้อพยายามอะไรนะครับมันก็ยังค่อยๆไหลแหละไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆขนาดไอ้ตัวมังไอ้คนน้องเนี่ยพยายามดึงพี่อยู่อย่างเงี้ย พูดตรงๆนะครับ user พี่งัดข้อไม่ชนะไอ้มังอะ แต่นี่คือดึงมันไม่อยู่อะ จนกระทั่งตัวไอ้คนพี่เนี่ยครับจมลงไปในน้ำครึ่งหนึ่งอะ แล้วคือตอนนั้นคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วคงจะไม่ไหวแล้วคงจะไม่ทันแล้ว อยู่ๆนะครับเขาบอกว่ามันรู้สึกเด็กคนนี้เอาตัวกอดมันแล้วก็ควานหาเหมือนหาอะไรสักอย่าง มันก็รีบล้วงไปในกระเป๋ากางเกงครับแล้วก็เหมือนกับหยิบไอ้เนี่ยหยิบไอ้หัวอำพันเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ถือในมือ เด็กคนนี้กระโดดคว้าหัวอำพันเนี่ยครับแล้วก็ว่าโดดลงน้ำแล้วว่ายหายไปเลย ทีนี้มาสตาร์ทรถที่มาสตาร์ทที่รถอีกครั้งหนึ่งครับคือรถสตาร์ทติดแล้วแล้วก็รีบขับออกรีบขับหนีเลย กลับถึงบ้านคือเล่าให้กับทางเช้ามาก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟังพ่อกับแม่เขาก็บอกว่า คืออาจจะเป็นเหมือนกับบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เลี้ยงกุมารเอาไว้อะ แล้วเหมือนกับให้กุมารคอยเฝ้า วังกุ้งวังปลาอะไรของเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนอันเนี้ยอาจจะเป็นของเล่นของเขา พวกนี้เขาจะหวงของมากไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาต้องได้ของของเขาคืน ผมถึงบอกกับ user หลายๆครั้งว่า ของที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยอย่าไปอยากได้ เพราะถ้าอยากได้แล้วเนี่ย ถึงเวลาที่มันไม่ได้เนี่ย มันจะเสียยิ่งกว่าที่อยากได้นะครับ เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ user ครับ 2,000 กว่าคนเนาะ ก็กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ wristband ก็สมัคร ส่งของครบ 50,000 silver ก็รับไปเลยนะครับกับ wristband 1เส้นสมัคร VIP ได้รับเสื้อ1ตัวกับ wristband 1เส้นถ้าทะลุก็รับแจ็คเก็ต1ตัวเสื้อ2ตัวแล้วก็ wristband 1เส้นครับผม อัมพันธ์คืออะไรอัมพันธ์คือ อาหังเคืองะ อ่ะ นะอัมพันธ์คือลักษณะของยางไม้ครับ user ที่มันเหมือนกับห้อยลงมานะครับแล้วก็เคลือบ สัตว์หรือชีวิตอะไรสักอย่างครับไว้อยู่ข้างใน นะครับ เป็นหินที่ค่อนข้างหายากพอสมควรแต่ก็มีราคาในระดับที่ไม่สูงมากมายนัก โฮปนี่ก็พยายามจะนะไอ้คูไอ้คูไอ้คูเนี่ยมันไม่หยาบมันก็ด่าได้ไง อ่ะเอาแบนเอาแบนไปแล้วกันตลอดชีวิตจะได้ไม่ต้องเข้ามาไอ้คูอีก นะคือออกแนวน่ารำคาญ คือผมพูดจริงๆนะบางทีแบบ เบื่อนะกับการที่จัดรายการตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเด็กกินเกรียนมันเยอะครับแล้วก็เข้ามาแบบด่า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 อะไรเงี้ย แล้วคือ กูจะบอกว่า วันเนี้ยกูอยู่ห้อง99วันสุดท้ายถ้ากูแบนให้มึงคือมึงไม่ต้องคิดโดนปลดเลยอ่ะ คือมึงไม่ต้องคิดโดนปลดเลยคือกูแบนยาวอ่ะยาวตลอดชีวิต แล้วผมก็ไม่กลับมาปลดให้ด้วย พูดจริงๆ แล้วผมก็ไม่กลับมาปลดให้ด้วยนะ เนี่ยอย่างไนบาซ่าอย่างเงี้ยเข้ามาอย่างเงี้ย คุณอย่าคิดคุณเข้ามาแล้วคุณออกผมแบนไม่ได้นะ ผมแบนได้อะแบนให้ดูแล้วด้วย เห็นไหม พี่ยมจะไปอยู่ห้อง888ครับผม จริงๆครับวันนี้พี่ยมวันปล่อยผีครับคือกูแบนกระจายครับ กูไม่เตะครับกูแบนทิ้งเลยครับ พี่ปิมก็ออกวันนี้ครับเล่าเรื่องผีเหมือนเดิมครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไปอยู่ห้อง888เนี่ยครับพี่ยมจะมีอิสระในการเล่ามากขึ้นจะกินนมก็ไม่มีใครว่า อย่างเงี้ย เข้าใจยัง เพราะฉะนั้น user ครับตอนนี้รอบโปรโมชั่นครับมีเวลาแค่10นาทีครับใครส่งครบ100,000 ซิลปกติกดห้อง99นะครับจะต้องส่งครบ200,000 silver ถึงจะได้รับเป็นหัวฟ้าใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าใครในภายใน10นาทีนี้ 75,000ไปเลย เราชัวร์แล้ว 75,000ไปเลยภายใน10นาที ภายใน10นาทีภายใน10นาที เพชร2เม็ดได้ wristband 2เส้นด้วยครับ พี่ยมหูฟังเท่าไหร่หูฟังพี่ยม 3,000 กว่าบาทไม่แพงหรอกแต่เขาให้ฟรีมา เดี๋ยวพี่ยมไม่ได้เล่าแล้วครับวันนี้เดี๋ยวพี่ยมลงก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยมต้องไปงานเลี้ยงรุ่นครับเลี้ยงรุ่นของ ไอ้นี่ครับของ ชื่ออะไรของโรงเรียนเก่าพี่สมุทรสาครบุรณะ ขอบคุณน้องฟุกนะครับ อีก65มือผีขอบคุณมากจ้ะ กำลังใจให้เธอ วันนี้มาโหดโหดเพราะอะไรไหมครับ user คือผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับในหลวงอยู่อะแล้วคุณเข้ามาด่าเหมือนคุณลบหลู่ผมคุณด่าผมไม่โกรธนะนี่คุณด่าพ่อของคนทั้งประเทศนะครับ ผมพูดงี้แล้วกัน ถูกไหม คุณอย่าเอาการเมืองมาเล่นกับผมผมไม่บ้าการเมืองผมไม่สนการเมืองด้วยซ้ำใครจะเป็นนายกก็ช่างใครก็ได้ จริงๆแต่อย่าให้ผมเป็นนายกก็พอ ถ้าผมเป็นนายกนะครับ user นโยบายแรกที่พี่ยมจะออกนะครับคือยกเลิกกฎหมายพรากผู้เยาว์ กฎหมายพรากผู้เยาว์จะหายไปต่ำกว่า18สปาตาเฮได้ถ้าฝ่ายหญิงยินยอม ถูกไหมต่ำกว่า18สปาตาเฮได้ถ้าฝ่ายหญิงยินยอม มหาวิทยาลัยไหนนะครับให้นักศึกษาใส่กระโปรงยาว ปิดมหาลัย ถือว่าคุณใช้เสื้อผ้าในอัตราที่สิ้นเปลืองเกินความจำเป็นอากาศก็ร้อน เสื้อนักศึกษามหาลัยไหนนะครับหนาเกินความจำเป็นปิดมหาลัยอีก ที่สำคัญนะครับ user พี่ยมจะออกกฎหมายเสรีบราวนี่
เยี่ยมจริงๆเลย
เราจะมีตู้ขายบราวนี่กับตู้ขายหญ้าครับ ต่ำกว่า18ควรรับประทานโดยมีผู้ใหญ่คุ้มครองด้วย เลือกผมเป็นนายกครับแล้วประเทศชาติเราจะเจริญเพลิดเพลิน เพศที่2เพศที่3สามารถแต่งงานได้ครับเราจะออกกฎหมายสำหรับเผื่อแผ่สำหรับเพศที่3ด้วยพวกคุณจะไม่ต้องเจอปัญหาแบบคนไม่ยอมรับผมจะทำให้คุณได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนครับกรุณาเลือกผมพี่ยมเบอร์1รับรองถ้ากูเป็นนายกนะพอเป็นนายกได้1วันปฏิวัติทันที และไม่ใช่ปฏิวัติโดยนี่นะครับโดยทหารตำรวจนะครับ ปฏิวัติโดยเหล่าสตรีเนี่ยแหละครับ รับรองนะครับวันนั้นนะ user นะ จะเป็นวันสุดยอดมงคล
ต่อไป พี่ไม่ต้องเป็นหมาขี้เลื้อนที่นอนสวดกระปวดอยู่ในคุกอีกแล้ว พี่จะต้องออกมาพังงาดยิ่งใหญ่เป็นหมาธรรมดาอยู่ข้างนอก และต่อไปผู้คนก็จะแยกแยะออกเองล่ะระหว่างพี่กับหมาว่าใครเป็นใคร และต่อจากนี้ไป จะเป็นวันสุดยอดอัปมงคลแห่งชีวิตพี่
แล้วครับ user ครับต่อไปนี้นะครับสำหรับวิชาเรียนนะครับผมพี่โยมจะใส่วิชาเสริมเข้าไปคือวิชาเพศศึกษาครับเรียนอาทิตย์ละ4ชั่วโมงครับ แบ่งเป็นทฤษฎี2ปฏิบัติ2ครับ user จริงๆโอ้โห4ชั่วโมงครับช่วงต้องบอก4คาบคาบละ2ชั่วโมง user แบ่งเป็น2คาบไอ้4ชั่วโมงแรกนี่คือเป็นแบบปฏิบัติไอ้เป็นทฤษฎีครับอีก4ชั่วโมงหลังเป็นปฏิบัติ อยากเลือกผมหรือยัง คุณคิดเลยนะครับว่าใครจะทำให้ชาติไทยพัฒนาได้เท่าผม <laughs> น้องก๊อฟส่งเป็นชุดเลยแสดงว่าชอบ <laughs> นะครับเดี๋ยวพี่ยมขอตัวก่อนเดี๋ยวพี่ยมต้องไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันคืนนี้นะครับดึกๆเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพี่ยมจัดการต่อให้ถ้าพี่ยมไม่เมาซะก่อนนะ วันนี้ขออนุญาตดื่มสุรา1วันนะครับเจอเพื่อนทั้งทีนะครับผมอย่าว่ากันเนาะ สวัสดีครับ Opinion สวัสดีครับน้องโกไซจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับแบ็คเปียโลครับผมมีใครจะซ้ำอะไรอีกไหมเลขกำลังสวยเลข3666เจอปืนเจอกันครับสวัสดีจ้า